เว็บไซต์ดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพชาวเหนือของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่เป็นหนึ่งในเครื่องมือตรวจสอบฝุ่นควันที่ครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือตอนบน สามารถรายผลกันได้แบบรายนาทีเลยนะครับ อย่างตัวอย่างที่เขานำมาแสดงเนี่ยเป็นสถานการณ์ฝุ่นควันในช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาภาพนี้ครับก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับฝุ่น PM 2.5 สูงมากทั้งที่เทศบาลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางค่าฝุ่น PM 2.5 รายนาทีเนี่ยสูงถึง 308 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นระดับที่อันตราย ประชาชนควรงดกิจกรรมออกนอกอาคารทุกชนิด ทีนี้เราไปดูต้นตอกันบ้างนะครับ มีข้อมูลจากนักวิจัยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.บอกว่าในอดีตเนี่ยมีการศึกษาที่มาของฝุ่น PM 2.5 ในเชียงใหม่ครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ คือเขาใช้องค์ประกอบทางเคมีของฝุ่น อย่างเช่นสารโลหะหนัก แล้วก็สาร PH หรือว่า Polycyclic Aromatic Hydrocarbon Ion รวมถึงสารอินทรีย์เป็นตัวชี้วัด ซึ่งจะบอกได้ว่าฝุ่นที่พบเนี่ยมาจากการเผาชีวมวล หรือว่าเป็นฝุ่นที่มาจากการจราจรหรือเกลือทะเล แต่ก็ยังมีขีดจำกัดที่ไม่สามารถบอกได้ว่าฝุ่นควันที่มาจากการเผาชีวมวลนั้นๆมาจากอะไรครับทางสถาบันเขาก็เลยศึกษาแล้วก็วิจัยเจาะลึกลงไปอีก ด้วยการใช้ไอโซโทปคาร์บอนที่ค่อนข้างเสถียรครับ คือสรุปแล้วมันจะสามารถบอกได้ว่าการเผาเนี่ยมันมาจากพืชชนิดไหน เป็นการเผาป่าหรือว่าเผาวัชพืชหลังเก็บเกี่ยว โดยตรวจสอบตัวอย่างฝุ่นควันนะครับที่เขาเก็บมาจากดัดฟ้าของอาคารที่ทำการในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าฝุ่นควัน75%มาจากพืชในกลุ่ม C3 อันนี้เป็นชื่อเรียกเฉพาะนะครับ C3 คืออะไร คือพืชที่พบได้ทั่วไป เป็นพืชที่ไม่ค่อยทนน้ำ เช่น ข้าวสาลี ถั่วเหลือง และก็มันฝรั่ง ส่วนพืชกลุ่ม C4 หรือว่าพืชในเขตร้อน สามารถทนต่อสภาพอากาศได้ดี เช่น ข้าวโพด ข้าวฟ่าง อ้อย และดอกดาวเรือง อยู่ที่25%ครับ เขาก็เลยสรุปได้ว่าฝุ่นควันส่วนใหญ่นั้นมีที่มาจากการเผาวัสดุทางการเกษตรที่เป็นพืชป่า ซึ่งข้อมูลนี้ก็ต้องขอบคุณทางหน่วยสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมช.ด้วยนะครับ
ฝุ่น PM 2.5 นะครับที่เกิดในเมืองเชียงใหม่นะครับมาจากการเผาวัสดุทางการเกษตรที่เป็นลักษณะของพืช C3 แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพืชป่านะครับซึ่งจะสอดคล้องกับ งานวิจัยหรือว่า ผลการศึกษาว่าในพื้นที่เชียงใหม่นะครับมีพื้นที่ป่ามากถึง 90% นะครับซึ่งผลการศึกษาตรงนี้เราจะสามารถนะครับนำไปให้นะครับผู้ที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเชิงนโยบายว่าจัดการปัญหาได้นะว่าฝุ่น PM 2.5 เชียงใหม่นะครับมาจากการเผาอะไรกันแน่ว่าซึ่งถามว่าช่วยได้ไหมมันก็เป็นแนวทางในการจัดการปัญหาแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ถูก
สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ายังไม่มีแนวโน้มจะดีขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไปดูรายงานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นวันหนึ่งที่หนักมากๆ พบจุดความร้อนสูงสุดคือที่ลำปาง 381 จุด รองลงมาคือที่เชียงใหม่ 375 จุด แล้วก็ที่ตาก 291 จุดนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ 953 จุด รองลงมาอยู่ในป่าอนุรักษ์ 919 จุดครับ ส่วนเขตสปก.มีจำนวน 98 จุด พื้นที่การเกษตรพบ 66 จุดด้วยกันครับ